สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคริปโตอัปเดตครั้งพบกับผมเต้ เดี๋ยววันนี้ไปลองดูกันดีกว่านะครับ ว่าผมมีอะไรดีๆนะมาฝากเพื่อนๆกันบ้าง พร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันเลย สำหรับปัจจุบันนะครับต้องยินดีกับทุกคนด้วยที่ได้ถือ Bitcoin และเอาคอยต่างๆนะครับเรียกได้ว่าขึ้นมากันทั้งกระดานแล้วและปัจจุบันนะครับ Bitcoin ไปทำ all time high ใหม่เรียบร้อยนะครับก็อยู่ที่ 123 นะครับ123,000 กว่าๆแล้วนะ ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการ retest กลับลงมาบ้างเป็นระยะนะครับ ซึ่งปัจจุบันต้องดูกันต่อว่าไอการขึ้นครั้งเนี้ยมันขึ้นแล้วแหละแต่ว่ามันจะลงมา retest เพื่อทดสอบความแข็งแรงของตลาดอย่างไรกันบ้าง ตรงไหนที่น่าสนใจ เดี๋ยวต้องไปดูกันนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยวิ่งทะลุแนวต้านทุกอย่างขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับช่วงของครึ่งปีหลังเนี่ยค่อนข้างสวยงามสำหรับ Bitcoin นะ ลงไปยังไงก็ยังได้ขึ้นอยู่นะครับ สำหรับใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีการพยายามที่จะ break out ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าทุก all time high เนี่ยมีแรงขายกลับเข้ามาเสมอนะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยตลาดยังคงไปต่อนะครับ เดี๋ยวต้องดูกันว่ารอบนี้จะลงมา retest อยู่ตรงไหนแล้วจะ rebound กลับได้อีกรอบไหม สำหรับ Ethereum เนี่ยวิ่งตาม Bitcoin แบบไม่ต้องสืบนะครับ ขึ้นไปแล้วก็ลงมา retest เหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับฝั่ง Bitcoin นั่นเองนะ ในส่วนของ Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ เราเคยวิเคราะห์ไว้ว่ามีแนวโน้มว่าถ้าเกิดว่า Bitcoin เนี่ยประคองตัวอยู่ หรือว่ามีการผลักดันราคาเนี่ยมีโอกาสทะลุขึ้นไปหากรอบขาวที่เราคาดหวังนะครับ จนถึงกรอบเขียวด้านบนเลยนะ แต่ตรงนี้มันไม่ใช่กรอบซื้อแล้วนะ มันเป็นกรอบที่ต้องวิเคราะห์ในการ hedging หรือแบ่งขายนะครับ แต่แน่นอนว่าไอการทำ pattern แบบนี้แล้วไม่ยอมลงแรงเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าจะไปตาม Bitcoin เพราะว่า Bitcoin เนี่ยวิ่งไปเป็นหมื่นจุดนะ ส่วน Ethereum เนี่ยวิ่ง 2-300 เนี่ย potential เนี่ยก็มากล้นแล้วนะครับ เพราะงั้นก็ต้องดูกันต่อว่ารอบสัปดาห์นี้จะลงมาเป็นจุดรับของได้ไหม หรือจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะต้องไปทดสอบทำ bear flag หรือ bull flag กันต่อนะ สำหรับ Bitcoin ในรอบนี้นะครับเรียกได้ว่าเปลี่ยนใหม่ยกแผงนะ เพราะว่าปิดไปด้วยราคา 123218 นะครับ หรือ 123,000 กว่าๆนี่เองนะ เรียกได้ว่า 123 นะ all time high ใหม่มาปรากฏตรงหน้าแล้วนะครับ และสำหรับ option เนี่ยก็เปลี่ยนแปลงยกชุดเช่นเดียวกัน ส่วนแนวรับก็สวยงามนะ แม้ว่าจะมี 2 gap ด้วยกัน เดี๋ยวลองไปเจาะพร้อมๆกันนะครับ ในสำหรับ Time Frame 4 ชั่วโมงลงมาเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยมีแนวโน้มว่าอยากจะลงมาย่อ retest อยู่นะ ต้องวิเคราะห์กันต่อ เริ่มกันในฝั่งของ Option กันก่อนเลยดีกว่านะสำหรับ Call Option รอบสัปดาห์นี้นะครับ เป็น 125 นะ 125 105 และฝั่งของรอบบ่ายโมงก่อนเลยเนี่ยสำหรับแนวรับแรกนะครับ จะกลายเป็นของ 116,000 หรือ 116 114653 นะครับ หรือไม่เพนยิงอยู่ตรงกลาง 119879 นะ ปัจจุบันเนี่ยจะต้องเห็นได้ว่า มีแนวโน้มว่า gap ตรงนี้เนี่ยอยู่ใต้ Real Max Pain ซึ่งก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะในการเริ่มสำหรับคนที่อยากจะเติมนะ แต่ว่ามันยังไม่ถึงจุดซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันยังหาแบบ previous ไม่ได้นะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะต้องมาถึงด้านล่างเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าสำหรับ option ที่มีคนวางออเดอร์ในตลาดเท่านั้นนะที่เราจะนำมาวิเคราะห์นะครับ ส่วนภาพไกลกว่านั้นเนี่ยอาจจะต้องพึ่งเป็น PA หรือ price action หรือ trend line อีกทีหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเรามองอีกสักหนึ่งตัวนะ หลังบ่าย3ครึ่งเป็นต้นไปเนี่ยจะมี put option ในช่วงของ 113,000 หรือ 113 ตัวเลขนะครับ 112554 เนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นค่าบวกลบพรีเมียมตามเว็บไซต์นะ เออ อันนี้ก็คือจะแบบอ่านค่าแล้วก็เอามาบอกเฉยๆนะ ส่วน Real Pain อยู่ตรงกลาง ซึ่งตรงนี้มันค่อนข้างที่จะก้ำกึ่งกันนิดนึง 118830 นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยจะเห็นได้ว่าราคาตรงนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะอยู่ตรงกลางเลย แล้วก็มีแนวโน้มด้วยว่า เป็นจุดรับที่ดีที่สุดนะ เพราะมันใกล้เคียงกับสิ่งที่เป็น all time high เดิมที่เคย break out ขึ้นมานะครับ แต่แน่นอนตลาดเป็นผู้เฉลย ส่วนเรานั้นเป็นคนเล่นตามเขานะ เพราะงั้นเดี๋ยวต้องไปดูกันต่อว่าในฝั่ง option block เนี่ยเขามองอย่างไรกันบ้างนะครับ เพราะว่าแน่นอนว่าฝั่งของ call option เนี่ย 125 เนี่ยจะเป็นจุดที่ไกลที่สุดอยู่แล้วนะ ส่วนตัวอื่นเนี่ยก็คือยังเป็นแนวรับนั่นเองนะ หลังจากที่ฝ่าเป็นแบบ engulfing ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าตอนที่ break out ขึ้นไปเนี่ยก็เรียกได้ว่าสูงมากๆนะประมาณ 12,000 จุดได้นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีการ retest ลงมาด้านล่างบ้างแล้วนะ ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะงั้นคือตรงนี้ก็ยังมี gap ที่ตลาดยังวิ่งได้อยู่นั่นเองนะครับสำหรับ put sell ในรอบสัปดาห์นี้นะ จะเห็นได้ว่ามากันเยอะมากๆนะครับ เพราะงั้นคือตรงนี้ต้องค่อยๆดูนะ แกะกันทีละนิดก่อนสำหรับ option เนี่ยจะดูเป็น option block ก่อนเลย เพราะว่า option ปกติเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเส้นเยอะมากๆนะครับ ปัจจุบันในฝั่งที่เราพอจะคาดการณ์ได้ว่าเป็นแนวรับที่แท้จริงเนี่ยจะอยู่ในฝั่งของ put sell block ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็น 5-6 ลำดับนะ เนื่องจากว่าตลาดนะครับมีการแกว่งที่มาก เพราะงั้นคือ priority volume ที่มากนั้นนะอาจจะมาถึงค่าพรีเมียมที่เขาวางออเดอร์ราคาถูก ซึ่งทำให้ไม่แม่นยำนัก แต่ในลำดับที่ถัดลงมาเนี่ยมักจะเป็นตัวเลือกที่แท้จริงของตลาดมากกว่านะครับ เพราะงั้นไปเริ่มกันเลย ในส่วนของ volume แรกเนี่ย100,000นะครับ volume ลำดับที่ 2 110,000 และ volume ลำดับที่ 3 105,000 หรือ 105 นะ ผมจะพูดแค่ 3 ลำดับแรกนะครับ ที่เหลือไปเติม 03 ตัวเอานะ หลังจากนั้นเนี่ยต้องมาดู volume ลำดับที่ 4 5 6 กันดีกว่านะ น่าสนใจมากกว่า 4 5 6 เนี่ยก็จะเริ่มกันครั้งแรกด้วย 113 นะ อันนี้ตรงกับฝั่งของบ่าย3ครึ่งนะครับ ในฝั่งของ Put Sell Block นะ เป็นแนวรับแรกที่ตลาดเชื่อมั่นว่าไม่น่าจะหลุดจากตรงนี้นะครับ ส่วน volume ลำดับที่ 4 คือ 113 ครับ ตรงกับฝั่งของช่วงหลังบ่าย3ครึ่งในฝั่งของ Put Sell Block นะ ว่าตลาดนะครับไม่อยากจะให้หลุดจากตรงนี้นะ เป็น volume ลำดับที่ 4 ส่วน volume ลำดับที่ 5 เนี่ยจะมีปริมาณ volume ที่เสมอกันนะครับ ก็คือจะอยู่ที่ 116 และ 108 นะครับ ซึ่งแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยส่วนที่เราจะต้องวิเคราะห์จริงๆเนี่ยก็คือจะโดนตั้งแต่ตอนของ 116 นะครับ จนถึงถ้าเป็น volume ลำดับที่ 6 เนี่ยจะเป็น 115 หรือเราจะเรียกได้ว่าเป็น gap วิ่งทีละ 3,000 จุดก็ได้ ก็คือ 116 จนถึง 113 ก่อน 3,000 จุด หากตรงนี้ยังคง continue up trend ได้อยู่ตัวของ 113 เนี่ยควรจะต้องรับอยู่ไม่เช่นนั้นไปเจอแบบ final warning เลยเนี่ย ก็คือ volume ลำดับสุดท้ายอยู่ที่ 108 ซึ่งแปลว่า 3,000 แล้วโดดเป็น 5,000 จุดนะครับ แปลว่าถ้าตลาดจะวิ่งจาก all time high ลงมาด้านล่างเนี่ย สามารถวิ่งได้อีกประมาณช่วงของ 8,000 จุด แต่ว่าวิ่งทีละ 3,000 จุดนะ อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในเทคนิคนะครับ ที่เอาไว้ดูแนวรับนะ แล้วถามว่าช่วงของ 113 กับ 116 เนี่ย ก็เป็น gap ที่ดีนะ เพราะว่าตอนนี้ราคานะครับวิ่งอยู่ใต้ real max pain อยู่แล้วด้วย หากเรามาวิเคราะห์เพิ่มเติมกันหน่อยนะ ในฝั่งของ put buy block หรือว่าการ short call นะครับ ตรงนี้เนี่ยมีแนวโน้มว่าจะลงมา retest กันบ้างเนี่ย ก็จะเป็น 105 102 นะเป็น volume ลำดับที่ 2 และ volume ลำดับที่ 3 เนี่ยจะเป็น 115 volume ลำดับที่ 4 เนี่ยจะเป็น 120,000 นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจะวิเคราะห์ในฝั่งของแนวรับก่อน ซึ่งแนวรับนี่จะต้องวิเคราะห์ราคาที่อยู่ใต้กว่าปัจจุบันของ Bitcoin นะ Bitcoin ตอนนี้วิ่งอยู่ราคาช่วง 117 นะ เพราะงั้นคือ 115 เนี่ยก็จะเป็นตัวเลือกแรกนะครับที่เราจะต้องนำมาวิเคราะห์กันก่อน แต่ว่าก็จะดูเป็นลำดับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะต้องดู volume ลำดับที่ 3 เป็นต้นไปนะ 3 4 5 6 แต่ว่า volume ลำดับที่ 1 กับ 2 เนี่ยมักจะต่ำมากอยู่แล้วครับ ก็คือ 105 102 volume ลำดับที่ 2 นะ volume ลำดับที่ 3 เนี่ยจะเป็นของ 115 volume ลำดับที่4นะครับจะเป็น 120 นะ ซึ่งอันนี้มันจะขัดกันนิดนึง ก็คือ 120 เนี่ยจะกลายเป็นแนวต้านในฝั่งของ Put Buy Block เพราะว่าคอนเซปต์ก็คือถ้าเกิดว่าราคานะครับวิ่งอยู่ใต้กว่าราคาของ Put Buy Block เนี่ยแปลว่าตรงนี้เป็นแนวต้าน ส่วนในช่วงของ 115 เนี่ยที่เป็น volume ลำดับที่ 3 เนี่ยเป็นแนวรับนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้มีรับคล่อมกันอยู่นะ 116 กับ 115 เนี่ยชนกันอยู่ ไอ้ส่วนของ 115 เนี่ยมันจะมีฝั่งของ Put Sell Block ด้วยเป็น volume ลำดับที่ 6 แปลว่าจริงๆเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวชนกันที่แท้จริงได้ เนื่องจากว่าปริมาณ volume ของ Put Sell Block กับ Put Buy Block เนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันด้วยนะครับ แปลว่าช่วงของ 116 จนถึง 113 เนี่ยมีโอกาสจบที่ 115 ได้ อันนี้คือแบบเสริมแทรกไปเลยนะ ส่วน volume ของ Put Buy Block นะครับ กลับมานิดนึงก่อน มันจะเป็น volume ลำดับที่ 4 เป็นต้นไป volume ลำดับที่ 5 เนี่ยเขาจะกดต่ำมากเลยเป็น 104 และ volume ลำดับที่ 6 เนี่ยจะเป็น 112 นะครับ อันนี้ก็คือต้องดูปริมาณ volume เทียบเอาแท่งต่อแท่งนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นวิการวิเคราะห์สดนะครับ ซึ่งก็แปลว่า Gap ที่น่าสนใจเนี่ยถ้าให้เอาคร่อมกันเลยเนี่ยของ put sell เนี่ยจะเป็น 116 จนถึง 113 ส่วน put buy เนี่ยจะเป็น 115 จนถึง 112 ถ้าคร่อมกันบวกลบ 1,000 จุดเนี่ยก็ถือว่าเป็น gap ที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมที่น่ารับทีละ 1,000 จุด 116 115 กับ 113 จนถึง 112 เป็น 2 gap นะครับ อันนี้ก็คือแบบแปลจากตัวเลขจากแท่งเทียนจากที่เขาเนี่ยมีการวางออเดอร์แล้วก็วิเคราะห์สดนะครับ อ่านค่าอย่างเดียวเลยนะ <laughs> ไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยแต่ว่าเราก็เลือกช่วง period หรือว่าช่วง gap ที่น่าสนใจรวมถึงดู Open Interest กับ Volume ประกอบด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะได้เป็นแนวรับแบบนี้ หากไม่เป็นเช่นนั้น ตลาดบอกว่าอยากจะมุดให้ดำ เอาให้หนัก เอาให้เจ็บนะครับ ก็จะต้องลงมาต่ำ110 นะ ก็จะกลายเป็นโซนของ 108 จนถึง 105 นั่นเองนะ ก็จะเป็นอีก 3,000 จุดเหมือนกันนะ แต่ว่าไอ้ gap ตรงนี้มันค่อนข้างลึกนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะลงมายากหน่อย เพราะว่าตอนนี้คนมันก็อยากจะรับของ อยากจะ bullish กันอยู่นะ เออ ก็ขึ้นมาขนาดนี้แล้วนะ เดี๋ยวไปดูกันต่อดีกว่าในฝั่งของแนวต้านกันบ้างนะครับ รอบสัปดาห์นี้นะครับ เริ่มในฝั่งของ call sell block หรือว่าการ long put ก่อนเลย ขึ้นไปโดนกด ขึ้นไปโดน short นั่นเองนะ volume ลำดับแรกนะครับ 130,000 หรือ 130 นะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีแนวต้านมารออยู่แล้วนะครับ มาตั้งแต่ 126 จนถึง 132 เลย ก็คือ volume ลำดับที่ 1 กับ 2 เนี่ยก็คือเกินกว่าฝั่งของ Open Interest กับ Volume ไปไกลแล้วนะ ส่วนที่น่าสนใจจริงๆ ก็คือดู volume ลำดับที่ 3 เป็นต้นไปนะครับ ก็จะเป็นในฝั่งของ 135 แต่ส่วนที่น่าสนใจจะเป็น volume ลำดับที่ 4 5 ที่เราได้บอกไปนะครับ 4 5 6 ด้วยนะ แปลว่า volume ที่แท้จริงเนี่ยที่อาจปรากฏได้เนี่ยจะมาเจอกันอยู่ในช่วงของ 120,000 นั่นเองนะ หรือ 120 อันนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่ามีแนวโน้มว่าจะทำ lower high นั่นเองนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะต่ำกว่า all time high เดิม เพื่อทำ bear flag อันนี้ก็จะเป็นแบบต่อเนื่องกับ PA เลยนะ วิเคราะห์จากตัวเลขแล้วประกอบ PA เลย ตรงนี้เนี่ยก็เลยจะมองว่า 120 เนี่ยจะกลายเป็นแนวต้านหลักของรอบสัปดาห์นี้ก่อน แม้ว่าในฝั่งของ Open Interest กับ Volume เนี่ยจะมี 125 นะครับ รองรับอยู่นะ แต่ว่าในส่วนของ Volume ลำดับ 5 เนี่ยเขาก็ยังมี 125 รอรับอยู่ ซึ่งแปลว่า gap 5,000 จุดตรงนี้จะเป็นตัวพิสูจน์ว่าอยากจะไปทำ New All Time High หรือจริงๆ แล้วเนี่ยอยากจะทำเป็นเป้า bull flag กันแน่นะครับ เพราะงั้นคือ volume ลำดับที่ 4 กับ 5 ของฝั่ง call sell เนี่ยก็เป็น gap ในการมองขึ้นได้อยู่นั่นเองนะ หากวิเคราะห์เสริมในฝั่งของ call buy block หรือว่าการ long call กันบ้างนะ ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่า volume ที่เยอะที่สุดเนี่ยจะอยู่ในช่วงของ 125 นะครับ ซึ่งก็คือแบบเบิ่มๆนะ แต่ถ้าเกิดว่ามอง volume ลำดับที่ 2 3 4 5 ไปต่อนะ ก็จะเห็นว่า 118 เนี่ยก็โดนกดแล้วนะครับ volume ลำดับที่ 3 เนี่ยก็จะเป็น 120 อันนี้ผนวกกันแล้วตรงกับฝั่งของ volume ลำดับที่ 4 ในฝั่งของ call sell นะ 3 กับ 4 โตชนกันนะ แปลว่า 120 เนี่ยก็เป็นแนวต้านที่ค่อนข้างจะแบบมานอนๆอยู่แล้วนะ ส่วน volume ลำดับที่ 4 เนี่ยก็จะเป็น 112 นะครับ ซึ่งก็แปลว่าต่ำกว่า all time high เดิมที่เป็น 123 ตั้งแต่ตอนเปิดคลิปนะ แปลว่าตรงนี้เนี่ยก็มีแนวโน้ม 2 ขยักละที่อยากจะทำเป็นเป้า bull flag เพราะว่าทำเป็น lower high นั่นเองนะ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน แล้วก็เป็น volume ที่เห็นได้ชัดนะว่าการวางของออเดอร์ลำดับที่ 4 เนี่ยก็อยากให้ต่ำไว้แล้วด้วยนะครับ ส่วน volume ลำดับที่ 5 สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น 121 แปลว่า gap ตั้งแต่ 120 จนถึง 122 เนี่ยก็คือในฝั่งของ call buy block เนี่ย 345 เนี่ยเหมาหมด แต่ว่าในฝั่งของ call sell block เนี่ยเขาจะเป็น gap กว้างก็คือจะเป็น 120 จนถึง 125 ซึ่งตรงนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เป็น pattern ที่ลงเพื่อขึ้นอยู่ดีนะ <laughs> ถ้ามองแบบจากตัวเลขในการวิเคราะห์ปัจจุบันนะครับ ต่อมาในฝั่งของ PA กันบ้างนะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยก็วิเคราะห์ในฝั่งของ Option Block ไปแล้วนะ มาวิเคราะห์สดในฝั่งของ PA กันบ้าง รอบนี้น้องหมึกเขาก็มองว่าลงจริง แต่มี rebound แน่ ๆ อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าทุกการขึ้นมีการลงและการลงมีการ rebound นะ แต่ rebound ได้ไกลแค่ไหนต้องไปดูกัน อันนี้น้องหมึกเขาดูไว้เนี่ยก็เป็น lower high ทั้งนั้นเลยนะ แต่ว่ามีการทำ theory แบบใหม่นะครับ ก็ลองลองดูแบบสับนะ <laughs> ค้อนทุบแล้วเนี่ยมันสับนะ เออ ทุบนะ ตรงนี้เนี่ยต้องดูนะ เพราะว่ามันมี volume ที่โดนกดเนี่ยตั้งแต่โซนของ 116 รับขึ้นมาเกิน 113 อันนี้ก็คือจะผนวกกับฝั่งของ option กันทั้งนั้นเลยนะ แต่ว่าไอการ rebound ขึ้นมาเนี่ยมันไม่เกินกว่า 123 นะที่เป็น all time high เดิมด้วย เพราะงั้นก็คือแปลว่า gap ที่เราดูเนี่ยมีเค้าลางนะครับ แต่ว่า pattern เนี่ยกราฟจะออกมาเป็นแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้เป็นการทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ แล้วก็ไม่ได้บอกว่ามันจะเกิดขึ้นจริงนะครับ แต่แน่นอนการลงมาเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะลงเป็นเป้าแบบนี้มันออกทรงแบบ bear นะ เออจริงๆ ผมมองว่าอยากจะให้มันเป็น bull มากกว่านะ ส่วนอันนี้ยกธงขาวคืออะไร ยกธงขาวคือหมายถึงว่าฝั่งขา short หรือเปล่า หรือว่าจะให้ทิ้งของหรือยังไงครับ หากว่า rebound ไม่ขึ้นกันบ้างนะ เออ ถ้าเกิดว่าที่เราดูกันมานะครับ rebound ไม่ขึ้นจะลงให้สุดให้จบเลยเนี่ย ลงมาในช่วงของ 116ถึง113 ที่เราดูไว้ตั้งแต่ตอนแรกนี่ก็น่าสนใจเหมือนกัน มีการ rebound ทำเป็น Dow Theory ที่ทำให้เห็นชัดๆเลยนะว่าเป็น lower high นะครับ แล้วก็โดนกดอีก 1 ชุดนั่นเองนะ แล้วสุดท้ายตรงนี้อ่ะรูปมืออ่ะแปลว่าอะไร เออ รับมีดเหรอ ไม่ใช่มั้ง เออ แล้วก็ rebound กลับขึ้นไปด้านบน อันนี้จะทำทรงเหมือน reversal head and shoulder ด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ก็คือแบบว่าคิดเลยว่าต้องเป็นอย่างนี้นะ <laughs> สุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะ rebound กลับขึ้นไปด้านบนได้แต่ไม่เกินกว่า 120 แน่นอนว่า pattern ทรงแรกเนี่ยจะสวยกว่าเนื่องจากว่ายังคง continue bullish นะ แต่ว่าอันเนี้ยก็จะลงมาหาที่ได้ break out ขึ้นมาด้านบนนะครับ แล้วก็ได้เล่นอีก 1 ชุดนั่นเองนะ อันนี้ก็จะแล้วแต่เพื่อนๆจินตนาการนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยในฝั่งของ time frame day เนี่ยโดยภาพรวมนะ ถ้ามองแบบภาพกว้างๆ เป็น time frame day ขึ้นไปเนี่ยก็มองว่าเป็นเป้าแบบ bull flag pattern อยู่ดีนะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยก็ได้confirm ด้วยซ้ำนะครับว่าได้ break out มาแล้วหลายวันด้วยนะครับ เพราะปัจจุบันเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าจะไปหาด้านบนได้ด้วยนะ เออทำเป็นเล่นไป ต่อมานะครับในฝั่งของ Ethereum กันบ้าง ซึ่งเป็น altcoin นั่นเองนะ ปัจจุบันเนี่ยจะเห็นได้ว่า Ethereum เนี่ยมีการพยายามผลักดันขึ้นมาหาเลข 3,000 เรียบร้อยนะครับ ราคาที่สูงที่สุดของช่วงนี้ของ Ethereum เนี่ยก็คือ 3082 นะ และแน่นอนว่าสิ่งที่ต่างจากของ Bitcoin คือ Ethereum นะครับ Call Option เนี่ยไม่ได้ไปหา call ตัวใหม่ที่เกินกว่าแท่งเทียนนะ ซึ่งอันนี้มันก็อันตรายพอสมควรนะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าจะลงมา retest ด้านล่างได้มากกว่าด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่า Ethereum เนี่ยผมมองว่าปัจจุบันไม่ค่อยได้เกเรนะ แล้วก็ค่อนข้างตรงตามที่เราดูไว้บ้างอยู่นะครับ ปัจจุบันต้องดูกันเลยดีกว่าว่า Call Option กับ Put Option เนี่ยมองไงกันบ้างนะ มี 2 gap เหมือนกับของฝั่ง Bitcoin Call Option แรกนะครับ 3,000 3052 และ Put Option ในช่วงของก่อนบ่าย3เนี่ยจะเป็น 2,009 2870 Real Pain อยู่ตรงกลาง 2961 นะครับ ในส่วนของ Put Option เนี่ยจะเป็น 2750 หลังบ่าย 3 และ Real Pain อยู่ในช่วงของ 2897 อันนี้ก็จะบอกรวมๆเลยนะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะใกล้กันแบบพอสมควรเลย ซึ่งจะเห็นได้ว่าเป็น gap เล็ก และ gap แรกของช่วงก่อนบ่าย3เนี่ยจะเห็นได้ว่าราคาแท่งเทียนเนี่ยอยู่เหนือกว่า Real Pain ซึ่งต่างจากของ Bitcoin ที่วิ่งอยู่ใต้ Real Pain นะครับ และหลังบ่าย3ก็เช่นเดียวกันแต่เป็น gap ที่ใหญ่กว่าประมาณ 10%หรือ 300 จุดนะ ซึ่งตรงนี้ก็แปลว่ามีนัยยะว่าทุกๆ 6,000 จุดของ Bitcoin เนี่ยอาจจะวิ่งประมาณ 150 จุดของ Ethereum ได้นะครับ โดยเป็นการล้อกันอยู่นะเดี๋ยวไปหาความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยจะเห็นได้ว่ามี 2 gap ด้วยกันช่วงแรกกับช่วง 2 นะครับ ก็จะเป็นก่อนกับหลังบ่าย3นะ และต่อมานะครับดูในฝั่งของ Option Block ในฝั่งของ Ethereum กันเลยดีกว่านะ เพราะว่า Ethereum นี่ค่อนข้างที่จะจางมากๆนะ <laughs> คือตลาดมันแบบ bullish จัดๆนะครับ เพราะงั้นคือการวางออเดอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบกระจายมาก ในฝั่งของ Put Sell Block ก่อนเลยนะครับ การมอง Ethereum เนี่ยจะมองว่า Put Sell Block หรือว่าการ Short Put นะครับ จะเห็นได้ว่า volume ลำดับแรกเนี่ยคือ 2,900 นะครับ volume ลำดับที่2เนี่ยคือ 3,000 แล้วก็ volume ลำดับที่3เนี่ยคือ 2650 ส่วนของ Ethereum นะครับ เริ่มกันใน volume ที่เป็นฝั่งของ Put Sell Block ก่อนเลย 2,900 3,000 2,700 นะครับ volume ลำดับที่3 volume ลำดับที่ 4 กับ 5 เนี่ยจะเป็น 295 กับ 2,600 ซึ่งจะสัมพันธ์กับฝั่งของแนวรับนะ เพราะว่า volume เนี่ยค่อนข้างจางนะ volume ลำดับแรกของฝั่งของ Put Sell Block นะครับ จะเป็น volume ลำดับที่ 2,900 3,000 2,700 แล้วก็จะเป็น 2,950 ซึ่งอันนี้ก็จะคล้ายๆกับฝั่งของ Open Interest กับ Volume นั่นเองนะ ก็วิ่งต่างกันประมาณ 250 จุดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามี gap ที่ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร แต่ในฝั่งของ Open Interest กับ Volume เนี่ยจะไม่เกินกว่า 2750 นั่นเองนะ แต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบ Volume ลำดับท้ายเลย เพราะ Volume ลำดับที่ 5 จะกลายเป็น 2,600นะ อันนี้คือมันต่ำจัดนะ ผมเลยมองว่า 2,700 เนี่ยน่าจะจบแล้ว เพราะว่าการวิ่งขนาดนี้ Bitcoin ก็ต้องลงแรงพอสมควรนะครับ ถ้าหากว่าวิเคราะห์ฝั่งของ ethereum ประกอบบ้างเนี่ยจะดูฝั่งของ Put Buy Block ด้วยนะ ในฝั่งของ Put Buy Block นะครับค่อนข้างจะมีตัวเลขที่ค่อนข้างจะเบียดกันพอสมควรนะเนื่องจาก volume แรกเนี่ยมันเยอะมากๆนะครับเริ่มกันเลยในฝั่งของ 3,000 นะครับ volume ลำดับแรก แล้วก็จะเป็น 2,800 ลำดับ 2 ลำดับ 3นี่จะเป็น 2975 ส่วนลำดับ 3 เนี่ยจะเป็น 2,900 ลำดับ 4 นี่จะเป็น 2950 และลำดับสุดท้ายเนี่ยจะเป็น 2,500 แปลว่าราคาที่อยากจะเป็นทั้งแนวรับและแนวต้านในตัวเดียวกันเนี่ยก็คือจะคลุกวงในกันอยู่ในช่วงของ 2975 จนถึง 2,900 นะประมาณ 75 จุด หลังจากนั้นเนี่ยหากตลาดคิดว่าจะถล่มทลายลงมาจริงๆเนี่ยก็คืออยากจะรับให้อยู่ในช่วงของ 2,800 แต่ไม่หลุดเกินกว่า 2,700 นั่นเอง ก็แปลว่าในช่วงของ 2,800 จนถึง 2,700 เนี่ยจะเป็นแนวรับที่ควรจะต้องรับอยู่แน่นอน เฉพาะในรอบสัปดาห์นะ แต่ว่าถ้าถามว่าเป็น sideway trading เนี่ยจะวิ่งกันอยู่ประมาณ 75 จุดเนี่ยก็คือจะวิ่งกันต่ำ 3,000 แต่ว่าไม่หลุดเกินกว่า 2,900 นั่นเอง แปลประมาณนี้ ส่วนในแง่ของการมองขึ้นกันบ้างนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า volume ตรงนี้เนี่ยมีแนวโน้มว่าค่อนข้างเยอะออเดอร์พรีเมียมเนี่ยคือวางไกลก็คือจ่ายถูกก็คือวางแบบ 4,000 3,000 เพราะงั้นคือต้องตัดตัวเยอะออกก่อนนะครับ ก็ 3,800 4,000 เนี่ยเอาไว้ก่อนเลยพักไว้ก่อนนะ แม้ว่าน่าสนใจแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปอธิบายกันต่อนะครับ ว่าทำไมเอาคอยมันเริ่มน่าสนใจแล้วด้วย volume ลำดับที่ 2 3,600 volume ลำดับที่ 3 4,500 ลำดับที่ 4 3,000 นะครับ ซึ่งส่วนที่น่าสนใจเนี่ยก็คือจะเป็น volume ลำดับที่ 4 5 6 นั่นเองนะ ตามที่เราได้คุยกันไว้นะ ลำดับที่ 5 กับ 6 ของเราเนี่ยจะเป็น 3,050 กับ 3,001 นะครับแปลว่าบวกลบขึ้นมาเนี่ยจะบวกจากราคาปัจจุบันที่ ethereum วิ่งอยู่เนี่ยประมาณ 3,082 เนี่ยจะขึ้นมาไม่เกินกว่า 3,001 นะ ก็แปลว่ายังไม่ได้ทำ all time high ใหม่นะ แต่ว่ามีแนวโน้มว่าตรงนี้เป็นแนวต้านอยู่นั่นเองมากกว่านะครับ ซึ่งส่วนที่น่าสนใจเนี่ยก็คือในช่วงของ 3,000 จนถึง 3,001 เนี่ยก็จะเป็น gap ที่วิเคราะห์ตาม Bitcoin ด้วยนั่นเองนะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แน่นอนว่าเราก็วิเคราะห์กันไว้นะว่าอยากจะขึ้นไปหาโซนของ 2950 นะ แต่ปัจจุบันนะครับราคาก็ได้วิ่งขึ้นไปหา Fibonacci ด้านใหม่ข้างบนเนี่ยนะ 127 นะ และปัจจุบันเนี่ยก็ลงมา retest แล้วก็ rebound เล่นเป็นโซนกรอบอยู่ด้านบนนะครับทั้งสัปดาห์เลยนะ แต่ส่วนที่น่าสนใจก็คือปัจจุบันเนี่ยมีแนวโน้มของ bearish divergence ด้วยนะครับ แล้วก็มีภาพว่านี่จะเป็น H&S หรือเปล่า โอ้สาผมเหรอ โอ้โห คาร์บอมนะครับ <laughs> น้องหมึกจินตนาการสำคัญกว่าความรู้เสมอนะครับ ก็ตอนนี้ก็ดูแล้วว่าอยากจะทำเป็นไหล่ขวาหรือเปล่า เพราะว่าปัจจุบันนะครับไหล่ซ้ายหัวไหล่ขวา ก็น่าสนใจนะ เพราะว่า pattern ของ Bitcoin กับ Ethereum เนี่ยวิ่งไม่เหมือนกันแล้วนะครับ เนื่องจากว่าวิ่งเหนือกว่า Real Plane กับใต้ Real Plane เนี่ยก็คิดต่างกันแล้ว แล้วก็ปกติเนี่ยถ้า Bitcoin ย่อเนี่ยอันอื่นยับนะ ถ้าย่อแรงขึ้นมาเนี่ยก็คือเรียบร้อยนะรังแคร่วงกันหมด ปัจจุบันนี้ต้องดูกันเลยดีกว่าว่าถ้าเกิดว่าทำไหล่ขวาจริงนะครับ แล้วก็ทำเป็นการ confirm ด้วยว่าเป็น lower high เนี่ย ตรงนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะหลุดกลับเข้ามาในกรอบ แล้วก็ไปวัดกันใหม่อีกหนึ่งรอบ ส่วนลงมาถึงตรงไหนก็ให้ตลาดเป็นผู้เฉลย แต่ว่าปัจจุบันก็ดูทรงไว้ว่า 27 ไม่หลุดนี่ก็น่าสนใจ 27 2750 เนี่ยก็ตรงตามตำราอยู่ แล้วก็ตรงตามตัวเลขที่เราดูที่มีการอัปเดตไปนะครับ ก็ต้องลองไปดูกันอีกทีนึง ในส่วนของตารางเศรษฐกิจในรอบสัปดาห์นี้นะครับ ก็จะเริ่มกันในฝั่งของ Core CPI ในช่วงของ1ทุ่มครึ่งเวลาบ้านเรา แล้วก็มี VIX Index แล้วก็ Core PPI ด้วย ส่วนที่เหลือเนี่ยจะกลายเป็นพวก unemployment claim ก็คือในช่วงของอังคารพุธพฤหัสนะครับ จะมี1ทุ่มครึ่งที่เป็น Core CPI แล้วก็1ทุ่มเนี่ยจะเป็น PPI ในช่วงของวันพฤหัสเนี่ยจะเป็น unemployment claim ช่วงของ1ทุ่มครึ่งเช่นเดียวกัน ตรงนี้ก็คือมีให้เราดูได้แบบทางนั้นเลยนะครับ เริ่มกันในฝั่งของ Core CPI กันก่อนเลยนะครับ ปัจจุบันเนี่ย previous จะเป็น 0.1 และ forecast ปัจจุบันเนี่ยมีการเพิ่มมา 0.2 นะ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะส่งผลกับเราได้นั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าต้อง ใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนั่นเองนะ ต่อมาในฝั่งของ PPI นะครับ ในช่วงของ1ทุ่มครึ่งเช่นเดียวกันในวันถัดมาเนี่ย ก็ค่อนข้างมีแนวโน้มเดียวกันเพิ่มมา 0.2 ซึ่งก็แปลว่าเรามีโอกาสที่จะโดนกดได้แน่ ๆ เลยนะ ส่วนสุดท้ายนะครับ Initial Jobless Claim เนี่ย ก็จะเห็นได้ว่ามีปริมาณที่เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ก็อันนี้จะสวนกันนิดนึงอาจจะเป็นจังหวะ rebound ของเราในช่วงของวันพฤหัสได้นั่นเองนะ และเมื่อมีการวิเคราะห์ VIX Index นะครับ ก็จะต้องแวะมาดูกันสักหน่อยนะ แต่ว่า VIX Index เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะขึ้นลง ไม่ได้ไกลเกินเท่าไหร่นะครับ เพราะงั้นคือก็แค่ดูเป็นการประกอบว่ามีการ sentiment และก็ hedging ของค่าความเสี่ยงของตลาดหุ้นนั่นเอง สำหรับการวิเคราะห์ภาพรวมของตลาดนะครับ ก็จะมี recap ไว้สั้นๆนะครับ ให้เพื่อนๆลองเอาไปประกอบ องค์ความรู้ของตัวเองนะครับ เช่นเดิมนะ ก็ลองหยุดภาพอ่านดูเอาต่อกันนะครับ ในส่วนต่อมานะครับ เท่าที่เรากำลังดูเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยเราจะ trading แล้วก็เริ่มเข้าซื้อเนี่ย จริงๆเนี่ยก็ควรจะเข้าช่วง Fear Index นะ แต่ปัจจุบันเนี่ยกราฟเนี่ยได้เข้าช่วงของ Greed เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นช่วงที่ไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับ ปกติจะมา Extreme Greed นี่ก็ไม่ไหวนะ นี่เริ่ม Greed แล้วนะครับ ไม่ได้ Greed แบบนั้นนะ แต่ว่ามันเป็นความโลภนะครับ ทุกคนคิดว่ามันจะขึ้นตลอดนะครับ เพราะงั้นคือตรงนี้ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ เอามาบอกเผื่อไว้ก่อนนะ และแน่นอนนะครับ ปกติเราก็จะพูดถึงไตรมาสของ Bitcoin นะครับ ว่าช่วงไหนเป็นช่วงอะไรของ Bitcoin กันบ้าง ปัจจุบันจะเห็นได้ว่าค่อนข้างเลยฝั่งของ Bitcoin season และพยายามจะกลับเข้ามาเส้นตรงกลางนะครับ ซึ่งก็เป็นนิมิตหมายอันดีว่า Altcoin season เนี่ยกำลังจะได้เริ่มอีกช่วงหรือไม่นั่นเองนะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะหลุดเลยกว่า Bitcoin season rebound กลับขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจอย่าพลาดนะ ถ้าเกิดว่าตลาดไม่ได้ทุบไม่ได้จบรอบเนี่ยยังไงมันยังอยู่กับเราตลอดนะครับ เราก็ยังมีโอกาสที่จะ take profit กับมันได้ มาถึงส่วนสุดท้ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูทั้งคลิปไม่เข้าใจอะไรเลยก็ไม่เป็นไรนะ มารวมตรงนี้เดี๋ยวจะบอกให้นะ แน่นอนว่าต้องขอไม่รับประกันก่อนนะครับ เนื่องจากว่าตลาดเนี่ยมีการพุ่งมาแรงมากๆ โดยปกติแล้วนี่indicator จากเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการพักตัว โดยจะได้ผลดีหากเป็นช่วง sideway หรือมีการวัดค่าอย่างต่อเนื่องก่อนครับ เนื่องจากว่าเป็นการพุ่งอย่างรุนแรงของตลาดในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา เพราะงั้นคือจะดูได้แค่ค่าสูงสุดต่ำสุดในบางช่วงเท่านั้น เดี๋ยวจะอธิบายกันอีกครั้งนะครับ เริ่มกันในส่วนของ Pivot Point Resistance ก่อนเลย 129 ตรงนี้ก็คือประมาณช่วงของ 130,000 นั่นแหละ และหลังจากนั้นครับ Resistance ที่2เนี่ยจะเป็น 126 ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มองว่า เป็นช่วงของฝั่ง Open Interest กับ Volume ที่ดูไว้ในช่วงของ 125 นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่า Resistance เนี่ยจะใช้ได้หมดเลย เนื่องจากว่ากลายเป็น All Time High ใหม่เรียบร้อย ส่วน Resistance แรกก็คือ All Time High เดิมนั่นแหละ 123 นะ เออ 123 126 129 นะครับ บวกทีละ 3,000 จุด แต่จริงๆ อันสุดท้ายเนี่ยเป็น 130 ก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่ต่างกันแล้วล่ะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเลยมองว่าเป็นแนวต้านทุกระดับประทับใจนะครับ ไปถึงก็คือ hedging ดู หา divergence แบบทุกอย่างเลย เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันไม่มี high เดิมให้เป็นแนวต้านแล้วนะครับ มันคือแนวต้านใหม่ล้วนเลยยกเว้น resistance แรกที่เป็น all time high นั่นเองนะ ในส่วนที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยก็จะเป็น pivot point ก็คือตั้งแต่ 120,000 ตรงนี้เนี่ยไม่ได้วงไว้นะครับ แต่ว่าการวิเคราะห์ตลอดคลิปที่อัดเนี่ยทำให้ตกผลึกว่ามีแนวโน้มว่าตรงนี้มันจะเป็น turning point ว่าจะลงต่อหรือจะขึ้น หรือจะทำเป็น pattern bear flag bull flag หรือทำเป็น lower high อันนี้ต้องไปดูในคลิปนะครับ ก็จะมีอธิบายไว้ไอ้เลข 2120เนี่ยค่อนข้างมีนัยยะนะ แต่ส่วนที่น่าสนใจก็จะกลายเป็นแนวรับเนาะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดว่าลงมาด้านล่างเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่น่าสนใจ ซึ่งจุดที่น่าสนใจแรก ๆ เลยเนี่ยก็คือควรจะต้องต่ำกว่าราคาปัจจุบันที่เรากำลังอัปเดตกราฟถูกไหมครับ ก็จะมีจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็น 116 กับ 113 ซึ่งเราก็ได้วิเคราะห์ไปแล้วนะ ส่วนที่มันไม่ตรงเนี่ยก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับ เนื่องจากว่า ตัวเลขของกราฟเนี่ยมีการพุ่งขึ้นขั้นรุนแรงทำให้indicator ในเว็บไซต์เนี่ยที่ประกอบตัวเลขขึ้นมาเนี่ยสามารถไม่นิ่งมากพอ เพราะงั้นคือเราก็จะใช้การอธิบายสดพร้อมกับเราวิเคราะห์สดไปด้วย อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เอาไปเป็นแผนในการประกอบการตัดสินใจของตัวเอง เพราะตรงนี้นะมันก็เรียกว่าเป็น DYOR นะครับ Do Your Own Research นะ ตรงนี้ก็เลยจะต้องบอกว่า ถ้าจะรับเนี่ยก็คือรับต่ำไว้ก่อน ยังไงปลอดภัยกว่านะครับ ส่วน Pivot Point ที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยก็คือ 2 3 นั่นแหละ แต่ว่าตรงกลางเนี้ยก็ถือว่านับด้วยนะครับ เพราะงั้นก็เลยเป็นกรอบใหญ่ ซึ่งถ้าเกิดว่าทีละ 3,000 จุดรับอยู่ก็คือจบ มันจะมีgap ของ 116 115 1 ชุด แล้วก็ 113 112 อีก 1 ชุด หากไม่เป็นเช่นนั้นเนี่ย มันจะทุบลงมาหนักมาก ๆ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย ถ้าเอาตัวเลขที่คนวางออเดอร์แบบเสียค่าพรีเมียมวางออเดอร์กันจริงๆเนี่ย เขาจะไปรับกันในช่วงของตั้งแต่แบบ 108 เลยนะครับ ซึ่งมันก็เลยเป็นกรอบสีฟ้าด้านล่างขึ้นมาเป็น 107759 นั่นแหละ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ถ้าตลาดจะจบรอบเนี่ยก็คือแบบ 108 จนถึง 105 นะ แต่ว่าตรงนี้มันไม่มีนะครับ อันนี้ต้องไปดูในคลิป แล้วก็จะเห็นได้ว่าตัวเลขก็เป็นอย่างที่บอกนะว่า หลังจากนี้ก็คือเป็นแนวรับล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มว่าทุกครั้งที่ไปทำ all time high ใหม่เนี่ยแนวรับพวกนี้จะเริ่มน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆนะ
เป็นไงบ้างครับสำหรับข้อมูลข่าวสารดีที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างตรงนี้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในโอกาสถัดไปของเราได้ยังไงพบกันในรายการคริปโตอัปเดตครั้งโดยผมเต้ในช่อง srisiam ในสัปดาห์ต่อไปวันนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ